ไฟแดงเจ้านำไทยเพชรหนองกี่ครับฝ่ายน้ำเงินโดบิตะแบงค์ลุดหนึ่งหกแปดครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์
เจอศอกเสริมขึ้นมาครับเตะขวาเจาะล่างนำไทยซ้ายเตะซ้ายเตะขวาคืนครับโนบิตะ
โอ้โหมาจะแหยงศอกหรือเปล่าครับ โดบิตะ ว่าแต่ว่านี่ครับ ดูแล้วมาลูกล้วงท้องลูกเจาะยางของฝ่ายน้ำเงินนี่ดูแรงดูน่ากลัวนะครับว่าเดี๋ยวต้องดูครับแม่ทนไหวไม่ไหวครับ
เรียกว่าเตี้ยกว่าสั้นกว่านะครับแต่ขยับเข้าไปกล้าต่อยลำตัวนะครับไม่มีปัญหานำไทยบอกต่อยมามีศอกนี่คอยบวกนี่แหละครับหล่นจนได้นะครับไหลจังหวะแล้วนะครับจังหวะดักบวกของนำไทยหล่นให้กรรมการนับแปดแล้วครับ
ไฟ โอ้ย
โอ้โหเรียกว่าวางแผนมาดีเริ่มจะรุกไล่แล้วนะครับจะ จัดการ น็อกนับให้ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ต้องพยายามจะเช็คบินให้ได้โอ้แต่โนบิตะดูว่าจะเริ่มฟื้นนะครับมีคอยบวกอยู่ด้วยครับ
แหมจังหวะเปิดหน้าเปิดตาครับ สัญญาณมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับพอต่อยหมัดครับศอกสวนครับนี่พลิกศอกครับโอ้ใต้ตาขวาครับแตกยาวเลยครับมีตำหนิแล้วโนบิตะ ค่อยๆเดินขยับแล้วหมดยกที่สองก่อนครับ พยายามเดินเปิดเกมเข้าหาต่อเลยครับโนบิตะ เนี่ยแต่ว่าแหมเดินเข้าไปก็ต้องระวังด้วยครับ ระวังศอกครับ ซ้ายครับซ้ายหน้ากระแทกไว้ก่อนครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับนำไทย
โอ้ย มาช็อตตื่นเต้นเยอะครับโอ้โหตอนนี้แหมโดบิตะ ว่า เรียกว่าเล่นเกมก็ยังหาจังหวะไม่ถูกครับอือหือดูครับมานำไทย โอ้โหไม่ประมาทเลยครับพี่ฮารีไฟแดง
เรียกว่าดูว่าจะชกละเอียดเหมือนกันนะครับแต่บางจังหวะบวกกันนี่ก็น่ากลัวโนบิตะนี่มีหมัดนะครับทิ้งทั้งตัวเลยโอ้โหมาดูว่านำไทยก็มีทั้งหมัดทั้งศอกคอยบวกอยู่ตลอดเอาใครพลาดโดนจังๆนี่ก็ยังมีสุดมีสิทธิ์หล่นได้เลยแหละครับคู่นี้
ขยับเข้าไปครับโนบิตะ ไม่โดนครับหมัดขวาครับ หมัดซ้ายครับ เจอแข้งซ้ายมาโต้คืนด้วยขวาจับได้เกี่ยวได้อ่ะมาว่ากันใหม่ครับ
โอ้โหมหาเลือดเยอะครับมหาหัวจิตหัวใจ
นำไทยก็พยายามจะคุมเกมนะครับวงนอกมีแข้งวงในก็คอยปล้ำฟัดเอาไว้แต่โนบิตะนี่บอกผมไม่สนกับคุณแล้วผมต้องเดินเบียดอย่างเดียวเพราะยาฉีดนี่เยอะเหลือเกินนะครับสี่แสนบาท ขยับเข้าไป พยายามที่จะต่อยหมัดเอา ยังมีเวลายังเหลืออีกเยอะนะครับโอ้ยเอามาอีกแล้วนะครับดูว่านำไทยมีลูกถีบคอยสกัดไม่ปะทะด้วยออกซ้ายทีขวาทีครับ ดูนะครับว่าจะสำฤทธิ์ผลหรือเปล่ายาฉีดจะออกฤทธิ์หรือเปล่าครับ
ยังพยายามเดินทำนะครับโนบิตะครับ แต่ก็คิดไม่ตกเหมือนกันนะครับเพราะว่านำไทยเองก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับนี่ครับ เอา มาตรงกลางเวทีครับเดินลุย ในจับแยกครับวงในครับ แม่ข้างล่างครับพี่เจี๊ยบรามินทาบอกกำปั้นครับน้องหมัดครับ
อ่ะนี่ครับว่าเวลายังพอมีครับโดบิตะโดบิตะน้ำเงินแผ่เอาของพิเศษโดเรมอนมาช่วยหน่อย มาตอนนี้เอาคืนสักหนึ่งนับนี่แหมแจ๋วเลยแต่ว่าโอ้โหศอกมาอีกแล้ว
เอาแล้วครับเหมือนกับได้ใจนะครับไม่สนโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่พยายามเบียดตลอดเอาออกแข้งต่อยหมัดต้องอาศัยลูกขยันลูกตื้อแล้วครับโอ้เบียดเข้าไปออกแข้งขวานำไทยก็มีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้ไม่ปะทะด้วยโอ้ยแทงซ้ายเข้ามาดูว่าโนบิตะพยายามจะเดินบวกหมัดนะครับ ขยับเข้าไปได้ไหมได้แม่นไม่แม่นโอ้ดูว่านำไทยเองก็จะมั่นใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เหลืออีกสองนาทีกว่าให้โนบิตะนี่ได้ลุ้นยาฉีดหนึ่งล้านบาทนี่จะทำสำเร็จนี่โอ้โหเศรษฐีเลยครับ
กอดล็อกไว้ก่อนครับนำไทยครับ พยายามไม่เปิดโอกาสไม่เปิดช่องไฟเลยครับแต่ว่าโนบิตะก็ยังอาศัยเนี่ยครับลูกพยายาม เดินเข้าไปจะเอาให้ได้ครับเจอศอกดักสวนไว้อีกแล้วครับ แม่ศอกดักของนำไทยวันนี้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนเกมนะครับที่ทำให้ คู่ต่อสู้มีแผลแตกแล้วก็ได้นับ ตุนเอาไว้ด้วยครับนำไทยทำให้เกมมันง่ายขึ้นครับ
อ่ะใส่ไม่สนครับโดบิตะบอกว่าเหลืออีกประมาณครึ่งยกครึ่งยกอือหือแต่ว่านำไทยครับมาแกอยากอยู่ห่างไม่ก็รวบชิดติดไปเลยครับอือหือกรรมการเดินไปรับใบให้คะแนนใบสุดท้ายครับเป็นนำไทยเพชรหนองกี่ครับวันนี้ย้ำแค้นนะครับชนะคะแนนโดบิตะแบงค์ลุดหนึ่งหกแปดไปแบบหาเลือดท่วมเลยครับ